สมัยดีพี่น้องพอกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้มาพอพี่พ่อน้อง อยู่ที่เขาเรียกอะไรนะพระ ตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ย
ไอ้อะไรนะ กีบหมู
ว่ากีบหมู กีบพอหยุดกับมาหอดมาถึงก้อนหมูครับพี่น้อง มานั่งคุยเล่นกับป้าป่าอยู่นี่นะครับ กับสถานที่มื้อนี้เช้านี้ครับ สนาม ป้ามานอนอยู่อยู่นี่กี่วันแล้วเอ้ย
คืนนึง
เมื่อคืนฝนตกไหม
ปล่อยปล่อย
ตกปล่อยๆ คืนนี้หวังว่าก็คงจะไม่ตก
ไม่ตก
ไม่ตก
ไล่ไปแล้ว
เพราะว่าสาวน้อยปลอดฝน
<laughs>
<laughs> แรงงาน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งบรรยากาศตลาดแรงงานครับ ว่าเป็นจังได อยู่ในสถานที่หม้องนี้สำหรับมื้อเช้านี้ครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วเด้อครับครับนี่สถานที่ครับพี่น้องครับสำหรับเช้านี้ <laughs> บรรยากาศครับเมื่อคืนมาฝน ฝนมันลิ้นมันก็เลยมีอาการหงจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องน้ำในหงจักหน่อยหนึ่งครับ ตลาดแรงงานครับพี่น้อง เย็นเสาร์ขึ้นครับ ตลาด เป็นตลาดแรงงาน ซึ่งอยู่นี่ก็มีคนอีสานบ้านเฮาแน่ คนฝั่งทางเขมรแน่ แล้วก็หลายหม่องหลายบ่อนครับพี่น้องนะครับตื่นเช้าขึ้นต่างก็ได้อุปกรณ์ของตัวเองครับ เขาเอิ้นว่าตลาดกีบหมูตลาดแรงงานที่ออกข่าวแล้วพี่น้องนะครับที่พี่น้อง เห็นข่าวตลาดแรงงาน เพิ่นก็จะมารอขึ้นรถอยู่นี่ครับพี่น้อง สอบถามเพิ่นเบิ่งว่ามา จั่งใดเรามีงานประจำบ่ อิหยังมาแต่ไส อันนี้อันนี้ถนัดฝ่ายใด เป็นแรงงานนำเพิ่นอยู่นี่ ฮะ
ไม่มีอะไร พูดดังไม่ได้ มันไม่กิน
นี่เพิ่นก็จะมารอครับรอขึ้นรถแล้วแต่ถนัด แล้วแต่งานถนัดครับแล้วก็นายจ้าง จ้างต้องการแรงงานแบบใด ก็จะมาถามครับ คนครับย่าง เช้านี้ครับพี่น้องครับแล้วก็พ้อกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับแลงนี้ เรียกว่าตลาดแรงงาน ครับแต่ละคนก็จะมารอครับ มีรถมารับแรงงานครับแล้วแต่ความถนัด ของไผของมันครับพี่น้อง รถแห่ปลาช่วยมาถึงแล้ว แล่นเบือดเบือดมาแล้วครับพี่น้องครับ ผมอยากมาติดต่อเรื่อง สถานที่จอดรถครับพี่น้องครับโทรหาเจ๊หมวย เนื่องจากว่ารถทางทีมงานบ่สามารถที่สิจอดอยู่ในบริเวณงานได้นะครับก็ต้อง มาอาศัยอยู่ณสถานที่แห่งนี้เป็นตลาดแรงงานครับพี่น้อง
ต้องมา
เช่น
ตลาด
เช่นกับตัวแรกมวยให้แม่ต้องตันชั้นเจ็ดตันแปด
ทุกคนรอรอเพื่อที่จะ หานายจ้างนะครับที่สิไป ทำงานนะครับตามสอบถามเนาะ แต่บ่มีเวลาคุยกันโดนครับพี่น้อง บ่มีเวลาคุยกันโดนต่างคนต่างก็ เร่งรีบออกจากบ้านบางคนมาแต่บ่ทันได้แจ้งครับ บางคนนี่มาแต่บ่ทันได้แจ้งเลยเพื่อที่สิ เตรียมตนเตรียมตัวไปเฮ็ดงานครับ ไล่ไพ่ถงกันพี่น้องครับนี่ก็คือ คือจังนกแตกหังเนาะพี่น้องเนาะ ตื่น ตื่นเช้าขึ้นมา ต่างกัน ออกไปหาเหยื่อมา สู่ครอบครัวกิน หาสู่ลูกสู่เต้ากิน สู่ชีวิตไปครับ เดี๋ยวนี้หาเดี๋ยวหารถ แม่ครัว บ่ฮู้ว่าเราอยู่แก่ใดนะครับเราโทรเข้ามา ตลาดแรงงาน ที่ยืนเต็มอยู่พี่น้องนะครับ แล้วแต่งานถนัดของไผของมันเพิ่นว่า บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง ดูละทำงานเงียบหายไปก็สิมันอยู่ประมาณ สองโมงกว่าๆพุ่นละแรงงาน เดินหางานทำ ยืนรอรถ รอรถลุงพงครับ ของรถพ่อแหลม อ้าว ทิตู่ตัวนี้ไหม มาถ่าแรงงานติ
แม่นครับ
มาถ่าหรือสิไปเฮ็ดงานนำเพิ่น
อยู่นี่รถโอ้ฮะ
<laughs>
โอ้ยเนาะ นี่ล่ะว่าสิไอ้ตำแหน่งใดว่างก็ขึ้นเลยจังซี้นะ
ติ
แม่นเขาสิมีกระบะเขาสิมีกระบะมาจอด
อืม เออ
อ่าแล้วก็สิมีหัวหน้า
ลงมาถาม
หัวหน้าเพิ่นก็อ่าลงมาถามแล้วก็สิขึ้นเป็นจุ่มขึ้นไปเลย
อืม
เป็นจั่งซี้อยู่นี่แล้วก็จนว่าเคาะยาวไปฮอดกีบหมู
เดี๋ยวนี้พ่อลุงว่าอีกกิโลหนึ่งพะนะ แต่ว่าเข้ามาในตะ หม้องคนย่างแรงงาน แรงงานเพ่นพ่านแล้วงานอยู่ไสว่าซั้นเลาโทรมาถามบัด ก็ยืนท่าอยู่นี่บ่ทันเห็นอยู่เนี่ย
นี่แล้วก็ยืนท่าอยู่จั่งซี้แหล้ว
เออ
มีลางคนมาผู้เดียวเขาก็ยืนท่ากระเป๋าอยู่
ได้ไปบ่สรุปแล้ว
ก็
คือมีคือเก่า
ก็มีคือเก่าครับแต่ว่ามันสิท่าโดนจักหน่อย
อืมครับ
ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงสิคันบ่มีเขาก็
เอ้า เราต้องยืนอยู่นี่ฮอดพู้นติ
ยืนอยู่นี่ฮอดนี่ครับ <coughs> อยู่กีบหมูนี่ครับกีบหมูเรียงซ้ายไล่ลงนี่เลย
อืม ออกไปไกลบ่กีบหมูนี่
บ่ครับตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายหักลงไปเลยเลยโรงเรียนสุเหร่าไปนิดนึง
อืม
แล้วก็เป็นพืชไปเลยสองฝั่ง
เออ สิหลายกว่านี้อีก
หลายกว่านี้อีกครับ
อันนี้เว้าก็เว้าเนาะ คันแม่นส่ำย่างอยู่นี่มาเข้า มาเข้าในเวทีเราหมดนี่ คือสิบ่พอรองรับดอก
แม่น แตก
แตกคักคักว่าติ
หลาย
โอ้
อีสานบ้านเราหลายอยู่แถวนี้
จั่งว่ามายืนเบิ่ง เออ เป็นสิ่งที่แปลก เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือจั่งนกหนูปูปีกเราเนาะ ฮอดเวล่ำเวลาตะเว็นขึ้นออกหาอยู่หากิน
ไปมันเป็นจุ่มไป
อืม อันนี้คืออันนี้ขึ้นรถนี่
อันนี้คือสาขาย่อยครับ
อันนี้คือขึ้นรถนี่แสดงว่าได้งานแล้วมื้อนี้
ได้งานแล้วแต่ส่วนมากเขาสิมีหัวหน้าให้เขาเอิ้นว่าหัวหน้าเนาะ
คำ ครับ
คอยคอยประสานงานไว้ให้
อืมโทรโทรหาเด้อว่าแรงงานอยู่นี่
จั่งสิบ่ได้ ครับ มันจั่งสิบ่ได้เร่หาว่าอ่าผู้นี้ตำแหน่งหยังแหน่
ก็เว้าง่ายง่ายว่าก็สิมีหัวคิวไว้แล้วล่ะเนาะว่า
แม่นหัวคิวครับมีหัวคิว
ข้อยสิหาคนงานไว้ก็สิย่างนำบ้าน นำบ้านเช่าเลยเนาะ
แม่น
เออ ว่าข้อยสิเอาแรงงานมื้อนี้จักคนจักคน อืม
แต่ลางคนมาผู้เดียวเขาก็ต้องมายืนท่านำต้นมงต้นไม้
รถติด อืมอืม
จนว่าสิได้งานก็เที่ยงก็มีลางคน
เราต้องมายืนอยู่นี่ฮอด ฮอดฮอดรุ่นเลยติ
เที่ยงกีบหมูนี่ลงได้เลยครับกีบหมูนี่แต่ว่าหม้องนี้นี่หม้องนี้นี่น่าจะหมดประมาณสามโมงครับสามสี่โมงเนี่ยแต่ว่ากีบหมูเนี่ยเที่ยงบ่ายเขาก็ยังท่าอยู่แต่ว่าเห็นส่วนน้อย
อืม อืม
ส่วนมากกันเขามาถ่ายตั้งแต่ตีสามพู้นนะครับตีสามตีสี่เป็นจั่งซี้ทุกมื้อ
อืม อืม
แต่เสาร์อาทิตย์น่ะสิหลายกว่านี้
โอ้วันเสาร์อาทิตย์นี่ห้างหลายคักอีก
หลายกว่านี้ครับจนรถไปบ่ได้ซ้ำ ไป
อืมขึ้นรถแล้วนี่ครับพี่น้อง
เป็นจังซี่
เตรียมตัวไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน
พวกที่ไป
อืม
คือได้งานแล้ว
ถาม ผมถามอยู่ว่าค่าแรงหลายปานใดไผเป็นผู้ตั้งเขาเจ้าว่าตั้งกันอยู่ในตลาดนี่เลยว่าซั่นว่า คือขึ้นรถนี่ได้อยู่แล้วว่าเจ็ดร้อยแปดร้อยนะว่าซั่น
ค่อนข้างสิแพงนะครับ เคยมาหาอยู่เขาแปดร้อย
อืม อืม
เขาสิมุ่งตรงมาตลาด เอ่อลงโคกแล้วก็ตลาดกีบหมูเป็นอันดับแรกเลย
คือแรงงานนี่รู้แล้วว่าเป้าเป้านี่อยู่นี่แท้ๆ
แม่นครับบ่ได้ไปทางสุขุมวิทบ่ได้ไปทาง
อืม
เอ่ออนุสาวรีย์บ่ได้ นี่คือแหล่งใหญ่ที่สุด
แหล่งตลาดใหญ่ เบิ่งพี่น้องคันแม่นคันแม่นเข้าหมดนี่ คือสิบ่มีหม้องไว้ดอกครับ
หลายครับ
คน
กีบหมูหลายอยู่
เรามาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดในโอกาสต่อไป <laughs> เป็นมื้อนี้ได้ทิดตู่ครับมาเป็นไกด์ให้
เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น
เออเพิ่นเจ้าถิ่นอยู่นี่เพิ่นส่งพิกัดให้นะครับมาฮอดก่อนเพิ่นส่งพิกัดให้แต่ว่าปรากฏว่ามาฮอดหั้นมันให้เลี้ยวพู้นให้เลี้ยวพู้นก็เลย มาถามหาพื้นที่อยู่หม้องนี้นำ
อันนี้บ่เคยมา
เออก็เลยว่าเป็นสนามนี้
ได้อยู่มันคาเฟ่
เป็นสนาม
แต่รู้สึกก็แอบไปนิดนึงเพราะว่าคนมันหลายเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อันแรงมากมันก็ล้นไปถนนหมดแล้ว
นี่แค่รถเรา ก็พออีกรสชาติหนึ่งพี่น้องครับรสชาติชีวิต
ว่าสี่ห้าเดือนแล้วครับบ่ได้แสดง
เออ แต่ว่าเขาว่างานเขาจัดงานอันนั้นงานบ่แล้วเลยสนามหม้องนั้นจัดงานบ่แล้วทีมงานเรายังมาบ่ฮอดง่ายดอกให้พี่น้องเบิ่งตลาดแรงงานครับ รถบัสนี่ออกอีกโดนอยู่ดอก ถ้าเป็นแบบนี้ก็บ่ต่ำกว่าสี่หรือห้าโมงเช้ากูจั่งสิเข้าฮอดงาน บรรยากาศตอนเช้าๆไปเราเข้าไปเบิ่งเดินทางในพี่ว่ามันเป็นจั่งใด
เขาก็จะกินแบบง่ายๆ
อืม
คือ
นี่คือแบบง่ายๆ
เอ่อ อาหารพื้นเพของอิหยังก่อนพม่าครับ
<laughs> เออ
เส้นเส้น
ผู้สาว
เออ
เออๆ อันนี้มาส่งหรือมารับคนงานหรือจั่งใดนี่
มารับเลยครับ
มารับ คุยกับแรงงานตกลงราคากันตกลงหม้องสิไปเนาะ ตกลงหน้างาน เราสิไปไสแหน่
ราคาตกลง คนขายลอตเตอรี่ก็หลายอยู่นี่บ่ต้องผิดหวังเลยเต็มแผงไปเลย
เอ้ รางวัลที่หนึ่งก็กองอยู่นี่แหล้วว่าติ
<laughs>
เออมีผู้ถูกบ่บุ <laughs> รางวัลที่หนึ่งกองอยู่นี่หมดแล้วว่าติ
เอาก็โดนเอาบ่ได้จักเที่ย
<laughs> อ่าเยี่ยมชมบรรยากาศกับเช้านี้ อยู่ที่
ฝนตกแต่ตีสาม
ตลาดกีบหมูเด้อพี่น้องฝนตกแต่ตีสาม แต่ว่าถามป๋าแล้วว่าบ่ตกแฮงดอกว่าซั่น
แม่น
ตกพอ พอรินๆ
พอลิ้นๆ
ตกพอรินตกพอปล่อยๆนี่แหละ สิไปทางไหนเนาะทางนี้ขึ้นรถแล้วนะ <laughs> พี่น้องครับ บรรยากาศตอน เช้าๆ ใกล้สิสวยแล้วว่าตอนนี้ก็ได้ ว่าสิไปก็ที่ตู้ว่าสิไปหาอุปกรณ์สร้าง มาใส่ถุงไว้กว่าสิค่ำ กว่าเราสิได้ลำเนี่ยว่า สิไปนำเขาเจ้าโอ้มันหยังมันคือเหล็กยาวเป็นตาแทงยางรถดีแท้
อันตรายครับอันนี้อันนี้คล้ายๆกับ มันเป็นนั่น ห้องพักห้องแถวเนาะแล้วเขาทุบ
โอ้ทุบตินี่
ทุบแม่นครับเขาทุบลงนะครับ
โอ้เดิมที่นี่มันเป็น
เดิมที่เนี่ยมันเป็นห้องแถวห้อง ที่เขาทุบนี่ เป็นจังซี่ครับ
เออเออ มันก็เลยเป็นที่ว่างที่โล่งหม้องนี้
ก็ยังมาตีกัน <laughs> พูดเหมือนยินด้วยกัน
อันนี้อันนี้
รอ
ถนัดสร้างไหนซั่นเดะนี่
รอ
สร้างเกาะ
รอกางเต็นท์จะนอนแล้ว
โอ้เสียใจเด้อบัดนี้บ่ได้กางง่ายเด้อบัดนี้
สนามบอล
ป๋าออกแล้วพ่อก็ถอยเข้า
ไม่ตอนนี้จอดกันพื้นที่
บอกว่าออกวัดอยู่
ฮะ
เนี่ยว่าออกวัดอยู่
เอ้
อืมเขามาตอนรับคนงานเลยคือ
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าคนงานซื่อ
ลองเบิ่งพื้นที่ครับพี่น้องครับ อ่ะ คลิปนี้ก็เยี่ยมชมบรรยากาศสิ่งสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเห็น หลายๆสถานที่ให้พี่น้องได้เบิ่ง โดยได้ทิศตัวครับมื้อนี้เป็นไก่เพราะว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ เอาฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับ Subscribe ให้กำลังแรงใจนะครับกับช่องพ่อยุทธใจจริงนะครับอีกช่องหนึ่งก็คือช่องยงยุทธลำเพลิน Official กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังแรงใจครับอ่ะคลิปนี้ไปก่อน พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง